สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชม ช่อง JR Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้ผมมีสูตร 2 ตัวล่างมาฝากกันนะครับ จริงๆแล้วก็สรุปไปแล้วนะครับสำหรับชุด2ตัวล่างนะครับสรุปไปเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าก็นั่งคิดคำนวณไปนะครับ ก็ได้ตัวเลขนี้ขึ้นมาด้วยว่า ตัวเลขนี้จะมาจริงๆนะครับ อันนี้คือที่สรุปไว้นะครับ2ตัวล่าง ในชุดสรุป เดี๋ยวเรามาดูสูตรนี้นะครับว่าเป็นตัวเลขตัวไหนนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันก่อนนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสูตรนี้นะครับ2ตัวล่างตรงทั้งหมดเข้ามา5งวดติด งวดแรกที่เริ่มเข้ามานะครับจาก งวดวันที่1กันยายน เป็นตัวเลขหลักละ2ตัวนะครับจับคู่ชุดแล้วก็จะได้4ชุด งวดแรก เส้นสีแดงนี้เป็นหลัก10นะครับ ตำแหน่งที่ใช้บวกกันนะครับหลัก10เราจะใช้หลักร้อยรางวัลที่1นะครับบวกกัน2ครั้งบวกหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่1และก็หลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่2นะครับ งวดแรกนะครับ9บวก9เป็น18 18บวก5เป็น23 23บวก2นะครับเป็น25ได้เลข5แล้วก็เพิ่มไป2แต้มนะครับว่าบวก2คงที่ก็จะเป็น7ได้5กับ7ที่หลัก10หลักหน่วยใช้นี่นะครับหลักร้อยหลัก10ของเลขท้ายครั้งที่1บวกหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่2นะครับ9บวก5เป็น14 14บวก3เป็น17นะครับได้เลข7สูตรนี้เพิ่มไป3แต้มนะครับเพราะว่าบวก3คงที่7บวก3เป็น10ได้7กับ0ถ้าจับคู่กันก็จะได้4คู่ชุดนะครับเดี๋ยวตอนท้ายเราค่อยมาจับคู่ งวดปัจจุบันนะครับ ผลรางวัลที่ออกนะครับงวดถัดมา16กันยายนออก244083 2ตัวล่างออก57นะครับ หลัก10ตัวที่มานะครับคือเลข5หลักหน่วยคือเลข7 งวดต่อมานะครับ หลักร้อยคือเลข0นะครับ0บวก0บวก0บวก3ได้เลข3นะครับเพิ่ม2เป็น5หลักหน่วย8บวก5เป็น13 13บวก6เป็น19ตัวนี้เพิ่ม3นะครับ9บวก3เป็น12ได้9กับ2เรามาดูผลรางวัลของงวดถัดมานะครับ1ตุลาคมออก837 893 2ตัวล่างออก59หลัก10นะครับตัวที่มาคือเลข5หลักหน่วยคือเลข9เรามาดูต่องวดต่อมานะครับ หลักร้อยบนคือเลข8นะครับบวกกัน2ครั้ง8บวก8เป็น16 16มาบวก7เป็น23 23บวก0ก็เป็น23ได้เลข3 3ตัวนี้เพิ่ม2นะครับหรือว่าบวก2คงที่ ก็จะเป็น5ได้3กับ5ที่หลัก10หลักหน่วยนะครับ5บวก9เป็น14 14บวก1เป็น15ได้เลข5นะครับเพิ่ม3นะครับ เป็น8หลักหน่วยได้5กับ8เรามาดูผลรางวัลของงวดถัดมานะครับ16ตุลาคมนะครับออก8โทษที286 051 2ตัวล่างออก38หลัก10นะครับตัวที่มาคือเลข3หลักหน่วยคือเลข8งวดต่อมานะครับ หลักร้อยคือเลข0บวกกัน2ครั้ง0บวก0ได้0 0มาบวก9 9มาบวก5เป็น14นะครับได้เลข4 4เพิ่ม2นะครับเป็น6ได้4กับ6ที่หลัก10หลักหน่วย9บวก8เป็น17 17บวก0เป็น17ได้เลข7เพิ่ม3นะครับเป็น10ได้เลข0หลักหน่วยได้7กับ0หลัก10 4กับ6ผลรางวัลของงวดต่อมานะครับ1พฤศจิกายนออก506 404 2ตัวล่างออก40หลัก10คือเลข4หลักหน่วยคือเลข0 งวดต่อมานะครับ4บวก4เป็น8 8มาบวก4เป็น12 12มาบวก2เป็น14 4เพิ่ม2นะครับเป็น6ได้4กับ6ที่หลัก10หลักหน่วย2บวก4เป็น6 6บวก0เป็น6นะครับได้เลข6เพิ่ม3นะครับสูตรนี้6เพิ่ม3หรือว่าบวก3คงที่เป็น9ได้6กับ9ที่หลักหน่วย ผลรางวัลของงวดที่ผ่านมานะครับ16พฤศจิกายนออก972 661 2ตัวล่างออก46 46นะครับหลัก10คือเลข4หลักหน่วยคือเลข6อันนี้เป็นสถิติที่ผ่านมานะครับ5งวดที่ผ่านมา1 2 3 4 5งวดนี้งวดที่6นะครับเรามาดูนะครับว่าจะได้ตัวไหน หลักร้อยบนคือเลข6นะครับ6บวก6เป็น12 12บวก8เป็น20 20บวก5เป็น25นะครับได้เลข5 5เพิ่ม2นะครับได้เลข7หลัก10ได้5กับ7นะครับ หลักหน่วย2บวก0บวก2นะครับเป็น4 4เพิ่ม3นะครับสูตรนี้เป็น7 6เพิ่ม3นะครับเป็น9 7เพิ่ม3เป็น10นะครับ4เพิ่ม3เป็น7นะครับ สูตรนี้บวก2สูตรนี้บวก3นะครับ หลัก10ได้5กับ7หลักหน่วยได้4โทษถูกแล้วครับหลัก10ได้5กับ7หลักหน่วยได้4กับ7นะครับถ้าเรามาจับคู่กันนะครับ4คู่ชุด ก็จะมี5 4 5 7แล้วก็7 4 7 7นะครับ ก็จะ ได้4คู่ชุดนะครับก็จะมี5 4 5 7 7 4 7 7 จะมีคู่ใดมาหรือไม่นะครับ ทำไมผมถึงว่าหรือว่าเลขนี้จะมานะครับ ถ้าเราเอาตามสูตร คู่คี่นะครับคู่คี่หลัก10หลักหน่วยล่างนะครับที่ลงไป หลัก10หลักหน่วยได้เลขคี่เหมือนกันนะครับ ก็จะมีคู่นี้ ที่เป็น เลขคี่ทั้งหลัก10หลักหน่วยแล้วก็คู่นี้นะครับจะมี2คู่ ก็คือ57กับ77แต่คู่57นี่เป็นเลขดังนะครับผมก็เลยคิดว่าหรือว่าเลขนี้จะมานะครับ เพราะว่าที่ผ่านมานะครับมักจะออกเลขดัง แต่ในชุดสรุปผมไม่ได้จับคู่ให้นะครับ57ที่ไม่จับคู่ให้ก็เพราะว่า ถ้าเอาตามแต้มรวมแล้ว5บวก7เป็น12เป็น2แต้มนะครับแต้มรวมเราไม่มี2แต้ม มีแต้ม6แต้ม6แต้ม8แต้ม0นะครับเน้นไปที่แต้มคู่อันนี้2แต้มอันนี้4แต้ม แต่ว่าหรือว่าแต้มรวมจะผิดนะครับท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับ อันนี้ คิดค้นสูตรมาได้ก็เอามาฝากกันนะครับมาแบ่งปันกันนะครับเผื่อท่านใดชอบตรงใจท่านใดนะครับแต่ว่า เลข5นี้ก็เด่นอยู่แล้วนะครับในหลัก10จากที่ลงไปก่อนหน้านี้1 2 3 4 5 5สูตรนะครับ ก็จะมีเลข5 1 2 3 4สูตรนะครับใน5สูตรเลข5มีอยู่4สูตรถ้ารวมสูตรนี้เข้าไปอีก ในหลัก10นะครับเลข5ก็จะเป็น5สูตรนะครับจาก6สูตร เลข5ก็ มีถึง5สูตร ก็ถือว่าเป็นตัวเด่นนะครับใน หลัก10ล่าง ส่วนเลข7เลข7นี่มีสูตรเดียวนะครับ เลข7มีสูตรเดียวในหลักหน่วย ตัวที่ชนกันเยอะก็จะเป็นเลข1 1กับ7ก็ใช้แทนกันได้นะครับท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับถ้าชอบ จะนำไปซื้อไปเสี่ยงนะครับ ในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ มันจะเป็นไปตามสูตรที่เราคิดคำนวณมาหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับถ้าชอบก็ จะนำไป เสี่ยงก็ตาม สบายนะครับ ขึ้นอยู่กับ ดุลพินิจพิจารณาของแต่ละบุคคลนะครับ ตัวผมเองก็คิดค้นสูตรมาก็มาฝากกันเท่านั้นนะครับไม่ได้รู้ว่า ผลรางวัลจะออกอะไรนะครับเราก็ไม่ทราบเราก็ คิดค้นหาแนวทาง ความน่าจะเป็นเท่านั้นนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ สำหรับการติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามาชมใหม่นะครับถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็อย่าลืมกดติดตามช่องไว้นะครับ JR Channel หวยฟรีทาง YouTube นะครับ เดี๋ยวเราจะมีสูตรดีๆมาฝาก กันอยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยนะครับ สวัสดีครับ